นี่คือเพลย์เมเกอร์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในเวลานี้ ดาวรุ่งทีมชาติเยอรมนีวัย ยี่สิบสอง ปี ที่กำลังจะย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวมหาศาล ซึ่งหากดีลนี้ลุล่วง เขาจะกลายเป็นนักเตะที่แพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์สโมสรทันที โดยวันนี้จ่าฝูงจะพาทุกคนไปดู สิบ เรื่องราวของฟลอเรียน เวียร์ตซ์ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน หนึ่ง ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ฉลาดที่สุดในรุ่น บรรดาโค้ชและนักวิเคราะห์หลายคนต่างยกย่องเขาว่ามีความเข้าใจเกมในระดับสูงตั้งแต่อายุยังน้อยมากกว่าเด็กทั่วไป อดีตผู้จัดการทีมอย่างชาบี อลอนโซเคยกล่าวเอาไว้ว่าเวียร์ตซ์เป็นเด็กที่เข้าใจเกมเหนือกว่าวัย เขามองเกมในแบบที่แตกต่างจากเด็กคนอื่น เขาคือสมองของทีม และเขาก็เข้าใจเกมราวกับรู้อนาคตล่วงหน้า สอง ร่างกายถูกออกแบบมาเพื่อเป็นนักฟุตบอลพ่อของเวียร์ตซ์เคยเป็นอดีตนักฟุตบอลในลีกล่างของเยอรมัน ส่วนแม่ของเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านโภชนาการและฟิตเนส ตั้งแต่ ห้า ขวบ เวียร์ตซ์ถูกฝึกให้กินโปรตีนในเวลาที่ร่างกายฟื้นตัวดีที่สุด ถูกจัดเวลาเข้านอน ถูกจัดเวลาฝึกซ้อมฟุตบอล และมีตารางชีวิตที่ชัดเจนตั้งแต่วัยเด็ก เรียกได้ว่าครอบครัวของเขาทำเพื่อให้เวียร์ตซ์โตมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่ดี และในปัจจุบันพ่อแม่ของเขาก็ยังเป็นเอเจนต์ส่วนตัวให้กับลูกชาย โดยดูแลทั้งเรื่องสัญญาและเส้นทางอาชีพอย่างใกล้ชิด สาม มีพี่สาวเป็นนักฟุตบอลอาชีพ หลายคนอาจไม่รู้ว่าฟลอเรียน เวียร์ตซ์ไม่ใช่คนเดียวในบ้านที่เดินตามเส้นทางนักฟุตบอล เพราะเขามีพี่สาวแท้ๆอีกหนึ่งคน ชื่อว่ายูเลียน เวียร์ตซ์ เธอเป็นนักฟุตบอลหญิงอาชีพเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุก ทั้งคู่เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า เมื่อตอนเด็กๆ เราเล่นฟุตบอลด้วยกันที่สวนหลังบ้าน เราผลักดันซึ่งกันและกันมาโดยตลอด ซึ่งจะเห็นได้ว่าครอบครัวนี้ไม่ได้เป็นเพียงครอบครัวที่สนับสนุนฟุตบอลเท่านั้น แต่เป็นครอบครัวที่ฟุตบอลคือชีวิตอย่างแท้จริง สี่ ยิงประตูได้เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ทัพอินทรีเหล็ก ในเกมกระชับมิตรเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เยอรมนีพบกับฝรั่งเศส เมื่อเสียงนกหวีดเป่าเริ่มเกม เวียร์ตซ์ใช้เวลาเพียง เจ็ด วินาที กดด้วยซ้ายยิงไกลระยะ ยี่สิบห้า หลา บอลพุ่งเสียบเสากลายเป็นประตูอย่างเฉียบคม ทำลายสถิติเดิมของลูคัส โพดอนสกี้ ที่เคยทำไว้เมื่อปี สองพันสิบสาม ซึ่งเป็นการเฉือนชนะกันเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้น ห้า เคยทำสถิติเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ทำประตูได้ในบุนเดสลีกา ย้อนกลับไปในวันที่ หก มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบ ในเกมที่เลเวอร์คูเซ่นพบกับบาเยิร์นมิวนิก เขายิงประตูได้ในเกมนี้ จนกลายเป็นแข้งที่อายุน้อยที่สุดที่ทำประตูได้ด้วยวัยเพียง สิบเจ็ด ปี สามสิบสี่ วัน และนี่ยังเป็นประตูแรกของเขาในเวทีบุนเดสลีกาอีกด้วยแต่ก็แอบน่าเสียดายที่สถิตินี้ถูกทำลายไปแล้ว โดยยุสุฟามูโกโก้ กองหน้าของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ยิงได้ด้วยวัยเพียง สิบหก ปี ยี่สิบแปด วัน หก เคยบาดเจ็บหนักพักยาวแต่กลับมาโหดกว่าเดิม เมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสอง เวียร์ตซ์ได้รับบาดเจ็บรุนแรง เอ็นไขว้หน้าหัวเข่าข้างซ้ายฉีกขาด เวลาผ่านไป เก้า เดือน เวียร์ตซ์กลับมาลงสนามได้อีกครั้ง และเขาก็มีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมยิ่งกว่าเดิม โดยฤดูกาล สองพัน ยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ที่เวียตได้ลงเล่นแบบเต็มฤดูกาลเขามีสถิติเลี้ยงบอลหลบคู่แข่งไปทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ครั้ง มากที่สุดเป็นอันดับสองในบุนเดสลีกาจ่ายบอล key pass เจ็ดสิบสี่ ครั้ง มากที่สุดเป็นอันดับแปด ยิงได้ สิบเอ็ด ประตู สิบเอ็ด แอสซิสต์คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลและยังพาเลเวอร์คูเซ่นคว้าแชมป์บุนเดสลีกาแบบไร้พ่ายซึ่งเป็นสมัยแรกในประวัติศาสตร์อีกด้วย เจ็ด เคยปฏิเสธที่จะย้ายมาอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบ ตอนที่ฟลอเรียน เวียร์ตซ์มีอายุได้เพียง เจ็ด ขวบ เขาเคยถูกเลเวอร์คูเซ่นชักชวนให้ไปอยู่ในอะคาเดมี่และในขณะเดียวกันก็มีอีกหนึ่งสโมสรที่สนใจในตัวเขา นั่นก็คือ เอฟ ซี โคโลน สุดท้ายเวียร์ตซ์เลือกที่จะย้ายไปอยู่กับโคโลนด้วยเหตุผลที่ว่าการเดินทางสะดวกกว่า ใกล้กว่า และปลอดภัยกว่าสำหรับเด็กอายุ เจ็ด ขวบ ที่ต้องเดินทางไปสนามซ้อมหลายวันต่อสัปดาห์ จนกระทั่งในปี สองพันยี่สิบ ตอนที่เขาอายุ สิบหก ปี ก็ได้ตัดสินใจย้ายจากโคโลนมาอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นอย่างเป็นทางการ เพราะเขารู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่จะพัฒนาตัวเองไปอีกขั้น แปด เป็นนักเรียนและนักบอลในเวลาเดียวกัน ตอนที่เวียตอายุ สิบเจ็ด ปี และขึ้นชุดใหญ่ของเลเวอร์คูเซ่น เขายังเรียนอยู่มัธยมปลาย ในตอนเช้าเข้าเรียนตามปกติ ตอนบ่ายก็มาซ้อมกับทีม และวันหยุดเสาร์อาทิตย์เขาก็ลงเล่นในบุนเดสลีกา จนมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เวียตต้องพลาดลงเล่นในยูโรปาลีก เพราะติดสอบปลายภาค และแล้วในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาก็ผ่านมันมาได้ เรียนจบมัธยมปลายสำเร็จ ซึ่งนี่คือตัวอย่างที่ดีมากๆสำหรับนักเตะเยาวชนที่ไม่ละทิ้งการเรียน เก้า ไอดอลของเขาคือลิโอเนล เมสซี่ เวียสเคยออกมาเปิดเผยว่าเสื้อฟุตบอลตัวแรกของเขาคือเสื้อทีมชาติอาร์เจนตินา พร้อมกับสกรีนชื่อของเมสซี่ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจที่เวียสนั้นชื่นชอบเมสซี่ เนื่องจากพวกเขามีการเล่นที่คล้ายกัน โดดเด่นในด้านของเทคนิค สามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวรุก มีวิสัยทัศน์ที่ดี และสามารถพาบอลผ่านคู่แข่งได้ในพื้นที่แคบ ถึงขั้นที่ชาบี อลอนโซยังกล่าวเอาไว้ว่าการเคลื่อนที่ของเวียสเหมือนกับเมสซี่มากจริงๆและ สิบ ตัดสินใจเลือกลิเวอร์พูลเพราะอาร์เนอร์ ชลอตต้องบอกว่าฟลอเรียน เวียสคือหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งที่หลายทีมยักษ์ใหญ่หมายตา ไม่ว่าจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกหรือแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็อยากได้ตัวเขาไปร่วมทีม แต่สุดท้ายเวียสเลือกลิเวอร์พูลและหนึ่งในเหตุผลสำคัญนั้นก็คือการได้พูดคุยกับอาร์เนอร์ ชลอตแบบตัวต่อตัว ชลอตได้ให้คำมั่นกับเวียสว่าเขาจะเป็นศูนย์กลางของทีมในบทบาทเพลย์เมเกอร์พร้อมการันตีว่าจะมีตำแหน่งสำคัญในแนวรุกของลิเวอร์พูลและนั่นเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เวียสเลือกหงแดงเหนือกว่าสโมสรอื่น และทั้งหมดนี้ก็คือ สิบ เรื่องที่คุณอาจไม่เคยรู้เกี่ยวกับฟลอเรียน เวียสว่าที่เพย์เมเกอร์คนใหม่ของลิเวอร์พูล และถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามจ่าฝูงไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ